ญาติโยมที่จะทำบุญวันนี้ครับนะนี่บุญก็พามาแล้วมากันแล้วครับ ต้องหลอกขอจำหลอกขอมีอะไรที่นั่นลูก ตอนนี้เราต้องได้กินต้องทำอยู่แล้วเราไปทำมาหลอกขอแล้ว
ผ่านการใช้งานผ่านการฝึกฝนมาเยอะ
นี่นะ
ใช่ตกน้ำแต่ดับพอรอให้มันแห้งมันก็ติดเหมือนเดิม
ไม่ใช่ว่าเขามีระบบกันน้ำของเขานะ
ไม่ครับ มันไม่กันน้ำแต่ว่าถ้าจมน้ำให้มันแห้งตั้ง
อ๋อ
ให้มันแห้งแล้วมันก็จะติดอีก
ไม่ได้สนับสนุนหรือว่าเชียร์นะครับผมแต่ว่าอันนี้เราพูดถึงประสบการณ์การใช้งาน
ใช่ครับ
เราก็จะไปกันที่ถ้ำน้ำร้อนที่เขาชัยสน ก็จะมีถ้ำน้ำร้อนแล้วก็ทานน้ำเย็นอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
สวัสดีครับเราเจอกันตั้งแต่ทำรายการตอนนั้น นานแล้ว
ตั้งแต่กิจกรรมจัดทำ บ้านปลา
ใช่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 ตอนนั้นกิจกรรมทำบ้านปลาก่อนโควิดมาเนาะ
ใช่ค่ะ
นานมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีทั้งแอดด้วยครับผมไม่ได้เจอตั้งนาน
3 2 1
2 1 ที่นี่นะครับก็จะมีโลมาลีลาวดีด้วยนะครับ นี่ครับ น้องแอดแล้วก็พี่ปุ๊ หน่วยงานของทสม.พัทลุงนะครับมาถ่ายรูปร่วมกับมาตะพัทลุงทิพย์ที่พวกเรามาเที่ยวกัน เกาะ4เกาะ5ครับนู่นเห็นไหมฮะ เกาะ4เกาะ5ก็
น้ำส้มปลาละปัง
ต้มน้ำส้มปลาละปัง
ปลาละปัง
เมื่อวาน
เมื่อวาน
ซูชิปลาฉลาม
ไข่ปลาโล
ไข่อะไร
ไข่ปลาโลหัวเห็ดแกลง
วันที่3ของพวกเรารู้สึกว่าจะเป็นมื้อแรกที่ได้กินข้าวแกงนะ
มื้อสอง
มื้อสองเหรออ๋อเมื่อคืน
ไม่เมื่อเช้าคุณหนีไปกินข้าวสองคน
อ้าวจริงดิ
ซื้อตั้งแต่สงขลาจนถึงพัทลุง
14:04นะครับตอนนี้เราก็ยังวนเวียนกันอยู่ที่ พัทลุงพัทลุงพัทลุง
ครับเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ อำเภอที่อกหักเรื่องความรักมากที่สุด
อำเภออะไร
เขาใจส้น
ลงซ้ายให้เลยเนี่ย ทะเบียนนี้ครับทุกคน โอ้โห นี่ไล่วิธีการไล่ครับไล่ โอ้ไม่ลงเลยอ่ะดู โอ้ย โอ้ไม่ยอมลงเลยโอ้ลงแล้ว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  ลงแล้ว ลงแล้ว โอ้ยไม่ยอมเปิดจกเลยอ่ะดูดิใครวะดูหน้าหน่อยดิ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยไม่ดูไม่สนเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ญาติโยมที่จะทำบุญวันนี้ครับนะนี่บุญก็พามาแล้วมากันแล้วครับ
แล้ว
บาท10 บาททำกันได้ครับวันนี้ทำกันครับ
เรากำลังจะไปทำมะละกอ
ทำมะละกอมีอะไรดีบ้างลูก
ในวิถีชีวิตของคนสมัยก่อนนะครับคนสมัยก่อนเขา หากินอยู่ที่นี่ด้วยกันเขาทำเพื่อหากินกับข้าวครับ ที่กันข้าวก็ว่า มายาเป็นไง
มายาแปลว่าปุ๋ย
เอาไปทำปุ๋ยใส่หนาข้าวสมัยก่อนครับ เขาจะมีการ จริงๆก็มีการสาธิตนะสาธิตแหล่งมายาแหล่งมายามีเขียนมีอะไรนะ
แสดงว่าเขาทำเป็นนักธุรกิจเลยนะ
ทำธุรกิจสมัยก่อนนะครับ
ทุกไหนอยู่มันไม่แล้ว
แต่รู้เขาไม่ได้ทำแล้วแต่มันเป็น สมบัติของชาติ เดี๋ยวนี้เขา ปิดตั้งไปแล้ว รถท่องเที่ยวอย่างเดียวนะครับ
พอดีช่วงนี้คือเนื่องจากติดสถานการณ์โควิดนะคะจริงๆปกติเราจะมี ไกด์ประจำอยู่ โดยที่จะมีน้าทิมนะคะคนนี้เขาจะเป็น leader ของไกด์เวลาเข้าถ้ำเขาก็จะมีการ นักท่องเที่ยวแล้วก็เข้าไปอธิบายข้างในแต่ช่วงนี้เนื่องจากเป็นสถานการณ์โควิดแล้วก็ พักงานเรื่องบริการท่องเที่ยวต่างๆอยู่นะคะก็ทีนี้เดี๋ยวเราจะรับหน้าที่แทนตำนานที่เขาเล่ากันมาก็คือว่าจะมีคู่รักสองคนนะคะที่เขารักกันแล้วทีนี้
ครับเพื่อนๆครับสำหรับวันที่ 3 ของพวกเรานะครับ ก็ออกเดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดพัทลุงตั้งแต่เช้าเลยนะครับพวกเราก็มุ่งหน้านัดหมายเจอกันที่สำเภาไทยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เดินทางไปที่หาดแสนสุขที่ลำปำนะครับ
โดนกีดกันความรักมันก็เป็นตำนานนะคะ
ออกจากลำปำนะครับ พวกเราก็มุ่งหน้าต่อไปที่ถ้ำน้ำเย็นนะครับเพื่อนๆก็อยู่ที่อำเภอเขาชัยสนของจังหวัดพัทลุงนะครับเพื่อที่จะเข้าไปชมหินงอกหินย้อยนะครับ ในถ้ำนี้ผมเห็นว่ามันมีความชื้นมากก็ไม่ได้ลงไปนะครับ เพราะว่ากล้องลงไปด้วยไม่อยากจะ ให้กล้องเจอความชื้นเพราะว่าที่ผ่านมาเจอฝนมามากพอสมควรนะครับเพื่อนๆก็เลยไม่ได้ลงไปในถ้ำก็น่าเสียดายครับ
ผมต้องเดินระมัดระวังหน่อยนะครับผม
พยายามเดินข้างไกด์ค่ะมีอะไรไกด์จะช่วยค่ะ
มีคนส่องไฟยังครับผม
โอ้ย โอ้ยทุกคน ฟังดีๆนะครับมันจะมีเสียงร้องคล้ายๆชะนีนะครับทุกคนแล้วก็ผมอยากจะรู้จังเลยว่ามันอยู่ลักษณะไหน อ้าว นี่ล่ะ ร้องดังมาก
เขาเล่นไม่เป็น
แล้วที่ซื้ออะไร กระดาบเอ้ยกระดาบก่อน <laughs> ดาบกระดาบ <laughs> ดาบกับอะไรปีหรือเปล่า ปีหรือเปล่า ฮะ
ไม่ใช่จำไม่ได้
ออกจากถ้ำมะละกอนะครับเพื่อนๆเราก็ไปที่บ้านหนังตะลุงนะครับก็ไปดูประติมากรรมการแกะสลักนะครับมีน้องๆนะครับเด็กนักเรียนนั่งแกะสลักแล้วก็ตอกหนังตะลุงแล้วก็ระบายสีนะครับ
นี่คืออยากทำเองหรือพ่อบังคับ
ไม่อยากทำเองครับอยากให้พ่อสอน
เรียนรู้อยากทำ
ไม่เป็นไรค่ะ โอกาสหน้าเราจะได้มาเจอ ในนามของอบต.เขายายสนนะคะก็ยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าบ่อน้ำร้อนของเราเปิดนะคะหรือว่าใครอยากที่จะเที่ยวพาครอบครัวมาเป็นการส่วนตัวนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะอันนี้ก็คือจัดทริปให้โดยเฉพาะเลยนะคะค่ะก็ขอให้ทุกคนเดินทางโดยปลอดภัยนะคะสวัสดีค่ะ
ส่งรูปมาตะนะครับไม่ใช่มาต่อ เหนื่อยหน่อยแต่สนุก
เหนื่อยหน่อยแต่สนุกนะพี่เป็นไงบ้าง
สนุกมากเลยค่ะ
3 วัน 2 คืนของเรา
สนุกมาก
เป็นไงบ้างสนุกมากปลื้อปันปลื้อ3 วัน 2 คืนนะปันปลื้อ
ต้นไก่มาแล้วเดี๋ยวมา
บอกตีแล้ว ขอบคุณอาจารย์3 วัน 2 คืนปันปลื้อปันปลื้อมั้งปันปลื้อมั้ง
ร้อยค่ะ
ร้อย
มาตาเมืองลุงมาเด้งซุ้มพระ มาหนานครร้อยค่ะตรงมาลุ่มน้ำทะเลสาบค่ะ
ทริปหน้าคืออะไรคะ
พัทลุงทริปมาตาเมืองลุง
2 วัน 1 คืนค่ะเพจของเรานะคะเพจของเรามาตะลุ่มน้ำและมาตะเมืองลุงค่ะ2เพจนะคะเข้ามาชมได้ค่ะ
รวมถึงแอปพลิเคชันค่ะมาตะเมืองลุงและมาตะลุ่มน้ำค่ะเจอกันค่ะ